เอศักดาคม มังกี้ไดเร็ค
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์โหขอบคุณมากๆนะใครที่
จ้ะ
donate มาให้เราซึ่งการที่คุณ donate มาเนี่ยก็เหมือนสนับสนุนรายการ
ทำบุญสองเด้ง
ให้เราได้ไปต่อ
ใช่
ได้ช่วยเหลือคนด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือเราด้วยค่ารถเราด้วยค่าข้าวเราด้วยถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ <laughs> ใช่เรากินจุมากเลย
เออเพราะฉะนั้นนะฮะขอบคุณทุกๆคนนะที่ร่วม donate มา
ขอขอบคุณเอศักดาคมค่ะ
ศูนย์รวมพระเครื่องนะฮะยุค ห้าจุดศูนย์ แล้วของแท้แน่นอนนะฮะแล้วก็นี่ครับมีรายการใน
อ่า นี่
YouTube ด้วยชื่อรายการส่องอย่างเซียน
ใช่ ส่องอย่างเซียนนี่ค่ะภาพปิดตาจากแม่ศรีดาจัน
แม่สีดาจันและหลายคนถามว่าแม่สีดาจันเนี่ยทำมาเออเป็นใครเออ
เป็นใคร ก็เป็นขนุนยืนตายพาย
เป็นไม้ขนุนยืนตายพายและเขาเรียก
ถูกต้อง
ดวงวิญญาณเนี่ย
ชื่อว่าแม่ศรีดาจัน
อ่าฮะติดตามได้เลยนะที่เพจเอศักดาคมนะ
ขอขอบคุณมังกี้เดเล็กค่ะ
นี่เลยครับใครอยากจะได้ไม้ม็อบมหัศจรรย์นะนึกถึงมังกี้ได้เลยผมยังได้ยินเสียงแม่บ้านผมกรึ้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 ม
อืม อย่าเรียกว่าซักไม้ม็อบเลยค่ะเรียกว่ากระแทกไม้ม็อบเพราะมันคือพรีเมียมพลาสติกค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ของดีแบบนี้นะฮะเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะที่เพจ Monkey Direct ครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
ใครอยากจะทำวิดีโอ presentation องค์กรช่วงนี้นี่ผมบอกเลยนะคนทำวิดีโอ present เยอะเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่ยุคปีหกเจ็ดยุคเก้าเพราะฉะนั้นยุคเก้าเนี่ยการโฆษณาเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม ยุคเก้า อินโนเวชันมีผล
เพราะฉะนั้นใครอยากได้วิดีโอที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นแล้วก็มีการนำเสนอในแบบใหม่ๆติดต่อได้เลยนะที่อ้าปากค้างสตูดิโอเรามีทีมงานทำอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าคน
อ่า
มาเลยรับได้
คือที่แน่ที่หนูบอกว่ามันเป็นเมืองลับแลใช่ไหมคะ
อ่า
ทางเข้ามันอยู่ข้างหลังที่หนูยังที่หนูบอกพี่เจตอนนั้นน่ะ
อ่า
เนี่ยแล้วเราส่องไปเปิดเสาไฟเปิด นั่นแหละมันเมื่อกี้เลย
นี่นะนี่นะ
ไปอีกไปอีกนิดนึง
นี่นะนี่นะ
แถวๆนั้นเลยพี่เจ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คือแบบ หู
คือ
ยืนแบบตัวแบบ ยืนแบบคือเหมือนกับแสดงอะไรให้เราเห็นอะ
ตัวใหญ่
คือจริงๆแล้วอาจจะตัวเล็กก็ได้แต่ว่าอยู่ดีเขาก็แบบ เหมือนเหมือนโดนไฟฉายโดเรมอนอะนึกออกปะ
ขยายใหญ่
เออเนี่ยมันไปทางโค้งอย่างนี้
อ่า
แล้วก็คือเข้าก็น่าจะประมาณ
เขามีประตูอยู่สองประตูคือต้นไม้คู่กันนี่ไง
อ่า
นี่เห็นไหมต้นไม้คู่กันนี่ประตู
อ๋อ
นี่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 
เขา
นี่
นี่ประตู
ถูกไหมที่ผมชี้นี่คือประตู
อ่านี่ฮะ นี่ไหมสองต้นเลยหนึ่ง
หนึ่ง
ซ้าย ไม่ใช่เลยเลยเลยติดกัน
อ๋อหนึ่งสองนี่
อ่า
กล้องเห็นอยู่นะนี่นี่คือนี่คือต้นที่หนึ่ง
อ่าติดกันเลยนั่นแหละ
นี่
เนี่ยคือประตูทางเข้า
กำลังจะบอกว่าเป็นประตูเข้า
อันนี้คือประตูเล็กนะ
อ่า
แต่มันมีเหมือนประตูแบบที่โค้งไปแล้วจะเจอประตูใหญ่ตรงนี้
ถ้าผมถามงี้ถ้าสมมติเราอยู่ในพื้นที่เมืองลับแลมีผลให้ชีวิต บ้านนี้เป็นอย่างนี้ไหม
มี
อุ้ย
มีแน่นอนเพราะอย่าลืมว่าคนเมืองลับแลคือคนที่รักษาศีลบริสุทธิ์มาก
อ่า
ถ้าเราอยู่แล้วรักษาศีลเราดี
มานี่เลยอยู่แล้วรักษาศีลจะดี
ถูกต้องแต่เมื่อไหร่ที่อยู่แล้วพลาดแม้แต่ข้อเดียว
อืม เอาละครับผมถามคุณ ตอบตรงๆเพื่อเป็นวิทยาทาน คุณผิดศีลอะไรบ้าง
แทบจะห้าข้อเลยค่ะ
แทบจะห้าข้อ และเขาทำให้เป็นแบบนี้ได้เหรอ
เขาไม่ได้ทำให้เป็นแบบนี้
อ่า
เขาแค่คิดว่าถ้าคนที่มาอยู่ที่นี่ได้อะต้องบริสุทธิ์เหมือนกัน
อืม
ตกใจนะ
อะไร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  อะไร
เดินผ่านไปอย่างเงี้ย
อุ้ย
ฟึบอย่างเงี้ย
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
ใช่ตอนแรกมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพี่เจแล้วมันก็เป็นเงาดำแบบร่างสูงนะเดินผ่านฟึบไปอย่างนี้เลย
อ่า ข้ามไปอย่างเงี้ยนะ
เออตอนแรกหนูก็นึกว่า
เปรต
ไม่รู้ละ
คุณกำลังพูดถึงเปรต
ตัวอะไรไม่รู้
มีคุณตาอยู่ในนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะมีคนแก่
มีคนแก่
<chuckles>
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย คือ
ผู้ชายแก่
อืม
ปกติเวลาเราเห็นเมืองลับแลค่ะ
อ่า
เราจะเห็นผู้หญิงสวยใช่ไหมที่จะมาต้อนรับมานำชมอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เป็นผู้ชายแก่
อืม อืม
อืม
ที่ดูมีศีลสมาธิปัญญาครบ
คุณเห็นผู้ชายแก่เหรอ
ขนลุก <chuckles> อ่าไม่ใช่ค่ะเคยฝัน
ฝันว่า
ฝันว่ายืนตรงเนี้ยเนี่ยแหละค่ะตรงนี้เลยหลังพี่ออฟนิดนึงแล้วก็ตะโกนเรียกเข้าไปในป่าช่องนี้เลยอะค่ะ
อ่า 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 เอ้ยจริงป่ะอุ้ยนี่ผมขนลุกนี่ผมขนลุก
<chuckles> ใช่ค่ะพูดแล้วขนลุก ใช่ค่ะเล่าให้แม่ฟังอยู่เหมือนกันค่ะเล่าให้ทุกคนในบ้านฟังหมดเลย
นี่จริงๆเมื่อกี้ผมก็ฟังเรื่องนี้นะ
<chuckles>
แต่ผมลืม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันติดอยู่ไงคะก็เลยอยากถาม
ผมผมแค่คิดว่าคุณน่ะฝันแต่ลืมไปว่าคุณมายืนตะโกน
อ่า
ใช่ค่ะมุมครัวตรงนี้เลยค่ะฝันว่าเรียกเข้าไปว่าตาอินเรียกชื่อด้วยนะคะตาอินตาอินเข้ามาอยู่ในบ้านเข้ามาเข้ามาได้แล้วตาอินใช่
ในป่า อืม
แล้วเขาเข้าไหม
อืมแล้วหนูก็ตื่นเลยหนู
ส่วนมากถ้าเขาจะมาเขาจะมายืนเรียกอยู่ฝั่งเนี้ย หน้าต่าง
อืม
กับหลังครัว
คนแก่อยู่ไหนครับตอนนี้
ตูบตอนแรกอะดูเห็นแค่ตรงประตูตอนไม่เย็นเนาะดูเห็นยืนอยู่ตรงปากประตูตรงนั้นเลยประตูเล็ก
นี่นี่
ค่ะแล้วเขาทำมือแบบนี้
นี่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่างนี้อ่ะเขาทำมือผายไปข้างเนี้ย ผายไปข้างนี้
ผายมาบริเวณนี้
ก็คือข้างซ้ายเขาทำอย่างนี้
อ่า
แสดงว่ามันต้องมีอีกทางที่ไปทางนั้น พอเราถามว่านี่คือทางเข้าเหรอคะ ก็เราก็ถามไปอย่างว่านี่คือทางเข้าเหรอคะเขาก็ชี้มือไปทางอีกทางหนึ่ง
อ่า อืม
แสดงว่าอันนี้ก็เป็นเข้าได้เฉพาะบางคน
ประตู
ที่เรียกว่าถูกจำกัดสิทธิ์เฉพาะบางคนบางดวง
อุ้ย เหรอ เอาละคุณเรียกตาอินคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาอินคนเดียวเลย
แล้วมีคนเดียวจริงๆนะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมเรียกไปแล้วผมจะแย่ไหม
ไม่แย่
ผมไม่รู้ผมกลัว
เขาเขาจะคนที่ส่งออกมาถูกส่งออกมาค่ะจะต้องเป็นคนที่มีเมตตาที่สุดแล้ว
อ่า นี่นะ ผายมือออกไปด้านนี้นะ เขาผายมือไปด้านนี้นะ ตาอิน ตาอิน ทำไมเป็ดตอบ
ก็หนูถึงบอกไงพี่เจว่าคนเรารักษาศีลบริสุทธิ์จริงแต่จิตสุดท้ายก่อนตายที่ระลึกได้อะระลึกถึงเรื่องอะไร
อ่า อุ้ย
เข้าใจไหมคะ
แล้วทำไมเขาถึงเออเข้าใจเข้าใจ
มีเปรตบางตระกูลที่ตอนกลางวันเสวยสุขอยู่บนชั้นพรหม
อืม
แต่ตอนกลางคืนก็ต้องลงมาใช้กรรมในโลกของเปรตอย่างเงี้ย
เหรอ
ก็มีให้เราเห็นแล้ว
อ๋อฮะ
อืม
อันนี้คือพี่โออย่างเปรตชั้นที่คุณออฟพูดเนี่ยเขาเรียกเปรตชั้นไหน
เอ่อ
มาเสวยสุข
จะมีเปรตจะมีสิบสองตระกูล
ตอนกลางคืนเหรอ อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นจะมีอยู่ตระกูลหนึ่งแต่ก็จำชื่อไม่ได้นะว่าจะอยู่ใกล้มนุษย์ที่สุดแล้วสามารถรับส่วนบุญกับมนุษย์
อืม
อืม
ได้ที่เหลือจะรับไม่ได้
อ่าฮะ
ใช่
อือฮึ
อือฮึมีแต่ตระกูลเดียวแต่ที่จำจำยังจำจำชื่อไม่ได้
ถ้าตุดจำไม่ได้จะเป็นปริทัตตูชีวีเปรต
อืม
อืม
คือรับส่วนบุญได้มีบุญเพราะเนื่องจากตอนมีชีวิตอยู่ตัวเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อือฮึ
ทำทุกอย่างดีหมด แต่จิตสุดท้ายก่อนตายอ่ะคิดไปถึงเรื่องที่ตัวเองยังติดอยู่
อืม
แค่นั้นเลย
ไปเลยด้วยด้วยความที่เป็นพื้นที่เก่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพื้นที่ใครนะคราวนี้เนี่ยคือมันดันมาเป็น เขาเรียกอะไร เมืองลับแลหรือเมืองที่แบบโอ้โหตามมี
ใจหนูหนูคิดถึงเมืองอะไรรู้ป่ะ
เมืองอะไร
หนูคิดหนูเรียกว่าเมืองในใจหนูนะเมืองเปรตแต่หนูไม่กล้าเรียกแบบนั้นเพราะหนูคิดว่า
อุ้ย อ๋อ
น่ากลัวเลย
แต่ถึงเวลาเขาทำความดีอ่ะ
อืม
เขาดีสุดกว่าเราไปมากนะ
อื
เออแต่นี่คือเขาแค่ใช้บาป
มทุกคนอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเขาว่าเปรตจะต้องแย่ไปหมดนะ
ถูกต้อง คือเวลาเขาดีเขาดีสุดกว่าเราไปมากอ่ะแต่เขาแค่ติดกรรมอยู่เรื่องเดียวตอนกลางคืนเขากลายเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะ
อืม อืม
เออก็เลยไม่อยากไม่อยากเรียกคำนี้เรียกว่าเมืองลับแลเหมือนเดิมดีกว่า
อ๋อ ทั้งหมดเนี่ยคุณนิชาอย่าเพิ่งกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีทางแก้
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
นะเดี๋ยวเราว่ากันว่าหนักเป็นเบาหรือเคลียร์ได้ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวว่ากันเราขอไปสำรวจ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าบ้านก่อนนะที่บ้านมียันนะ
อ่า
มียันปู่เวทนะครับ
อย่างท้าวเวสสุวรรณ
อ่าแต่ไม่มีกระจกนะฮะ
เออหนูก็เลยจะว่าแล้วทำไมมันใส่จังวะ
ไม่มีกระจกค่ะใช่ค่ะยัง
เออ ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ไม่ทำ ก็ไม่มีตั้งแต่เจ้าของเดิมแล้วและเราก็ตั้งใจว่าจะซื้อเสร็จปุ๊บก็จะมาทำแต่อย่างที่บอกมาเดือนแรกก็สุดเลย
อ๋
เลยไม่ได้ทำอะไรด้วย
อืม
อ
อ่าต้องรีบติดเนาะ
ครับ
ไม่ดี
ไม่ดีนะ
ไม่ดีรั่วหมด
เหรอ รั่ว
อืมไม่ดีไม่ดีเงินรั่วใช่
เงินการเงินนี่เหรอ คุณน้องผิดอะไรบ้าง
เมื่อกี้หนูเห็นไม่ชัดหนูเห็นแวบๆตรงนู้น เนี่ยแถวๆต่างตรงนั้นอะ นิดนึง
ตรงนี้เหรอตรงที่นั่งนี่เหรอ
ใช่เมื่อกี้หนูเห็นเออใช่ใช่ตรงที่นั่งตรงเนี้ยค่ะ
นี่นะ
แล้วก็แวบเดียวเองอะแล้วก็หายเลย
อ่าฮะ
อืมก็เลยไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ
ใช่ คือแป๊บเดียวจริงๆอะ
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยวขอมูฟเข้ามานะฮะ
อ๋อมี
ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้เลยเนี่ย
อืม
บ้านเนี่ยสีเขาก็โอเคนะสีบ้านเนี่ยสีขาว
อืม ครับ
อ่าแล้วพื้นเนี่ยก็คือสว่าง
ครับ
อ่าอย่างนี้ในลักษณะของจุ้ยเนี่ยถือว่าดีแต่สิ่งที่ไม่ดีคือข้างบน
อืม
หลง
เป็นหลุม
ฝ้าหลุม
ฝ้าหลุมไม่ดีเพราะฉะนั้น
ทำไมอ่ะ
ฝ้าหลุมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสิ่งที่ เราเหมือนเราไปนอนอยู่ ในศาลฮวงจุ้ยในโรง
ในโรง ในโรงนะ
แล้ว ในโรงในโรง
อ่า
อ่าต่อมาอะไรที่อยู่กลางบ้านอีกพัดลม
อ้าวทำไมอ่ะ
พัดลมอยู่กลางบ้านเนี่ยในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับระบบ ภายในของเราเอง
อือฮึ
ระบบหัวใจ หลอดเลือด
อ่ะผมถามเลยอ่ะที่บ้านมีใครเป็นบ้าง
ก็ถ้า
อย่างที่อย่างที่พี่โอว่า
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือดก็มีหนูที่ว่าป่วยจนติดเชื้อในเม็ดเลือดขาว
เหรออันนี้ทั้งหมดนี่ที่พี่ที่พูดถึงที่พี่โอบอกว่ามันเกิดจากการติด
ตับ ติดพัดลมใช่
พัดลม กลางบ้าน
กลางบ้าน
อ่ะนี่คือห้องนอนนะครับ
โอ้ชงประตูนะที่นอน
อ่ะ
คุณแม่เคยฝันอะไรแปลกๆไหมคะเช่นฝันถึงยายคนหนึ่ง หรือพาไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันแบบ
อ่า อ่ะพูดถึงยายคนหนึ่งอ่ะมา พูดถึงยายคนหนึ่งคุณคุณแม่คุณแม่เคยฝันเห็นคุณยายคนหนึ่งไหม
แต่ไม่ไม่เคยเห็น
คุณแม่เคยเห็นไหมคะ
แม่ไม่เคยเห็นหรอก
ใครเลยค่ะแต่ก็สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนถ้าไม่ง่วงนะก็
แม่ไม่ค่อยจะกลัวอะไรอยู่แล้ว ถูกไหมคราวนี้คุณเห็นคุณยาย
อืม
อยู่ไหน
นอนอยู่เมื่อกี้ฮะ
หุยตรงไหนนี่นะ
ใช่ ดูเห็นนอนเลย
อ่ะคุณบอกลักษณะคุณยายสิแต่งตัวไง
หนูไม่เห็นหรอกว่าแต่งตัวยังไงเพราะหนูเห็นแค่หัวขาวๆ
อ่ะเป็นคุณยายนอนอยู่
ตรงนี้ เออเราหันหัวออกไปทางประตูตรงเนี้ย
เหรอนี่นะ
ใช่
มีดวงวิญญาณที่คนเห็นเป็นคุณยายไหม
ตัวหนูเองแต่ว่าเป็นห้องหนู
นั่น
อาทิตย์แรกที่หนูเข้ามานอนที่บ้าน
อ่ะ ครับ
ก็คือจะเป็นคุณยายผมแค่เนี้ยค่ะ
อืม
ชายตัวเล็กๆผอมๆ
อืม
ค่อยๆเอาหน้าค่ะ ก้มเข้ามาหาหนูจนชิดเลยแล้วหนูก็กรี๊ดแล้วก็บอกว่าออกไป
อืม
ใช่ เช้ามาก็เลยตื่นปิดมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้าขาวมา <laughs> แล้วก็มาบอกว่า
อืม โกงกับคุณยายเลย
เนี่ย
<laughs>
ทำไมถึงต้องไปซื้อเหล้าขาวทำไมไม่ไป
เออ
เพราะว่ามันมีมัน
ซื้อแบบน้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าหนูอะมาเคยถามพี่เจ้าของบ้านคนเดิม
อืม
แม่แหละถามวันนั้นพามาพาแม่มาดูบ้านเนาะว่าแม่หนูซื้อบ้านหลังนี้นะ แม่ก็ไปถามว่าถามเจ้าของบ้านว่าที่นี่เจ้าที่เป็นยังไงบ้างเขาก็เลยบอกว่าเจ้าที่แรงแต่เป็นผู้ชายดีเจ้าที่แต่เจ้าที่อะชอบเหล้าขาวนะเช้ามาวันนั้นหนูก็เลยบิดมอเตอร์ไซค์ซื้อเหล้าขาวมาให้เลย
อืม อืม
หรือว่าเขามาอยากอยากบอกว่าฉันก็อยากกินนะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ทั้งทั้งที่ฉันเจอคุณยาย
ใช่ค่ะ
แต่
แต่มีผู้ชายเป็น <laughs> เจ้าที่ก็เลยไปซื้อเหล้า
คิดว่า ชอบเหล้าขาว
ใช่
ขาวมา
ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะคะคือไม่ว่าเจ้าของบ้านเดิมจะชอบเหล้า
อืม
บุหรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ควรไหว้อะ
อืมอืม
หนูบอกเลยว่าแรกๆอ่ะ อย่าอย่าไปซื้อ
อืม
พูดเลยว่าอย่าไปซื้อ
อย่าให้
อย่าให้
ทำไมอ่ะ
อย่าให้อย่าถวายมันยิ่งเป็นการสนับสนุนให้เขาติดอยู่ในอบายภูมิอย่างมากขึ้นไปเรื่อย
อ๋อเคยเคยตัว
อืม
ๆใช่อย่ายิ่งให้เขายิ่งเคยเขายิ่งติดอยู่ในอบายเหมือนเราสนับสนุนคนทำผิดอ่ะ
อืม
ครับ
แรกๆให้น้ำชาไปอาจจะไม่ได้รับการตอบสนอง
อืม
ให้ผลไม้ไปอาจจะไม่ได้รับการตอบสนองไม่เป็นไรเราให้จนกว่าเขาจะสนองเราให้ได้
อืม อืม อือฮึ
นั่นแหละแล้วมันบุญมันจะเกิดกับเราแล้วก็เขาด้วย
แล้ว อ๋อ โอเค นั้นตรงนี้เนี่ย เตือนไว้เลยว่าอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งไปให้อะไร
ใช่ คือโอเคยกเว้นบางอย่างที่เป็นการพิธีไหว้ครูพิธีหรือถอนสัจจะอะไรของของเขาที่มันมีเครื่องต้องครบอะไรเงี้ยก็เป็นอีกส่วนไปนะ
อืม ครับ
ไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าเราจะไหว้เจ้าที่เฉยๆอะ
อืม
พยายามเลี่ยงของพวกนี้
อือฮึ
ค่ะ
คุณยายที่อยู่ในห้องนี้ที่คุณเจอเมื่อสักครู่นี้
อืม ใช่
ไปแล้ว
ไปแล้วไปไหนไม่รู้
ไปไหนไม่รู้ แต่ถ้าสมมุติว่านอนในห้องนี้พี่โอบอกเลยว่าถ้านอนตรงกับประตูแบบนี้นี่ชงแน่นอน
มี มีปัญหาแน่นอนถ้าชงตรงไหนนอนชงหัวหัวมีสิหัวมีปัญหาแน่นอน
อือฮึ อืม
ชงขาขามีปัญหาแน่นอน
อืม เพราะฉะนั้นถามก่อน
อืม
คุณแม่นอนลักษณะแบบไหน
แม่แกหันไปทั่วทิศเลยค่ะแต่หลักๆที่เห็นเลยก็คือจะหันหัวไปข้างนอก
อืม อ่า
หันหัวออก
นอกประตู
อ๋อเหมือนคุณยาย
ประตูแบบนี้เลย
ใช่
ฉะนั้นก็หัวก็
เลย
โอ้โห
น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับประสาทปวดหัวปวด
ปวดหัว เครียด
ไมเกรน
บ่า
เป็นเบ้า ปวดบ่าช่วงบน
อ่า อืมช่วงบน
ปวดใช่ใช่ใช่ก็จะปวดช่วงนี้
หนักหมดอะตรงเนี้ย
อ่า อืม อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปอีกสองห้องครับ ผมไม่น่าเชื่อว่ามีห้องข้างหลังนี้นะ